เธอเป็นคนดี สบายดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีสุขุทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆ ฝนตกรินเบิดมื้อเบิดเป็น โอ้ย ตกสองสามมื้อเลย สะออนแต่พวกปั้นมีโต่ง วันนี้เราจะมาแกะอันนี้พี่น้อง สั่งหลอดไฟมาใส่เสาหน้าบ้าน สั่งก็บ่แพงดอก สั่งจากช้อปปี้ เพราะว่าสิอันถ่ายคลิปรีวิวลงช้อปปี้อยู่ ถ่ายเฉยเนาะพี่น้อง แกะเลยนะคะ หลอดไฟหลอดละ 120 บาทพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราอยากเซฟค่าใช้จ่ายก็เอาราคาถูกนี่แหละ กล่องนี่เนาะ กล่องใหญ่ขนาด จะเป็นโคมไฟ โคมไฟเสาหน้า เสาหน้าประตู วัสดุเป็นตาแข็งแรงนะนี่นะพี่น้องนี่ สมวัสดุแข็งแรงแบบว่าแข็งแรงแบบ ราคาก็บ่แพงแบบ หมดนี้เบิดในลังนี่ ว้าว สวยไหมเอ่ย เราจะได้โคมไฟสวยๆอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ราคาถูกด้วย แถมหลอดใหม่อยู่ปะเนาะ บักง่ายหนึ่ง บ่ได้เพ มันเป็นไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังวะ เป็นพลาสติก บ่ได้เป็นแก้วพี่น้อง มันสิบ่แตก มันก็สิสู้แดดสู้ฝน แล้วนางสั่งนี่มันสิสั่งแนวที่แบบว่าบ่แพงเกินไปสำหรับนาง ใส่เสาหน้าเฮือนเฮาเนาะ ใส่หน้าเสานะ ใส่สองเสา แล้วก็ใส่มุมนั่นมันแจ้ง แล้วก็อันนี้ทั้งเบิดนะหกดวง หรือแปดดวง เพราะว่าอยากให้สนามเฮือนเฮามันแจ้งหั้นนะ นี่แข็งแรงบ่ แข็งแฮง วัสดุถ้าแข็งแฮง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ ทั้งเบิดนี่ 122 บาท รวมค่าส่ง ผมตัดมา คน พอได้แยงรถ แยงวิวฝนตกแล้วก็แยงรถพี่น้องเอ้ยเฮือนแคมทางอยู่ผู้เดียว อ๋ออยู่นี่ลังนี้มันเป็นดอกอยู่ลังนี้เนาะ เบิดนี่1,200ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องมันรวมส่งเด้ เพราะว่ามันก็ตั้ง8ดอก จริงๆมันจะมีไฟโซลาร์เซลล์แต่ว่าโซลาร์เซลล์นางบ่เอาเพราะว่านางเคยซื้อมาใส่แล้วอันหนึ่งก็700-800มันบอกกุ้มฮอดปีซะมันตายก่อนพี่น้องอันนี้สิต่อเป็นไฟบ้านเอา นี่สวยมาก ใส่หลอดเองวะ ไปประกอบให้เบิ่งกันน้ำพร้อมเด้ เพราะว่าทรายมันอยู่หลุมพี่ นี่สวยป่ะพี่น้อง ตั้งเสาหนาเฮือน เลิศมาก ตั้งเสาหนาเฮือน ถ้าเบิ่งตอนติดตั้งแล้วพี่น้อง มันกันน้ำ กันน้ำปกติแดดมันเป็นแบบว่าเขาเอิ้นอย่างว่าพลาสติก เอิ้นอย่างว่า PVC เป็นอย่างคือแบบ คล้ายๆกระถอนั่นบ่ งามบ่ สวยไหมเอ่ย ราคาแค่100 กว่าบาทนะจ๊ะบ่ได้ซื้อแพง มีทั้งโอ้โห เลิศแฮง สั่งมาจาก Shopee พอสั่งจาก Shopee เสร็จเราก็ถ่ายคลิปรีวิวพี่น้องก็ลง Shopee เพราะว่าอยู่ใน Shopee มันจะมีแบบว่า ปักตะกร้าสร้างคอนเทนต์เฮ็ดวิดีโอปักตะกร้าหารายได้หั่นนะ ก็ถือว่าบ่น้อยเด้พุ่นเด้หมู่นี้ บักใหญ่หนึ่ง เราได้หลอดไฟแล้ว เธอเป็นคนดี ที่มีเศร้า อันนี้รีวิวให้เบิ่งซื่อแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งตอนไอ้ใส่แล้ว ราคาถูกแฮง เธอเป็น คน ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม เจ็ดดอก เมื่อกี้ลงข้างหลัง สำหรับราคาถือว่าโอเคพี่น้อง ราคาแค่ 100 กว่าบาท ได้หลอดไฟสวยๆ มึงไหม เพราะว่าข้างในนี่เฮาก็ซื้อหลอดมาใส่เอง มันบ่มีหลอดให้เด้ เฮาสิใส่หลอดสว่างส่ำใดก็ได้นี่ เลิศนะครับพี่น้องขา มันก็สิแจ้งข่าวที่เนาะ สนามนี่ ครับบ่ ฝนน่ะตกเบิดมื้อ มื้อที่ 4 แล้วบ่ เขารีวิวโยนลงก็บ่แตกนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บ ถ้าเบิ่งบัดติดตั้งแล้ว พอเดินจับพี่น้องจ๋า บ่มีหยังหลาย มารีวิวนี่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกเบิดมื้อเบิดเว็น พายุเข้า เขาว่าสิฮอดวันที่ประมาณ น่าจะสิ้นเดือนเขาว่า นี่ค่ะ ราคา 1,220 กว่าบาทพี่น้อง แปดดวง เดี๋ยวนางสิไปรีวิวบันไดก่อน คลิปนี้ก็สิฝากไว้กับไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้า เพราะว่าสิถ่ายรีวิวลงไอ้ช้อปปี้นำ เดี๋ยวไปสิเบิ่งกระไดพี่น้อง สบายดีเด้อ